สวัสดีเพื่อนๆชาว New GF ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปตอนที่ 12 แล้วนะคะ ตามที่เพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วว่า พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ประกาศใช้ไม่ทันภายในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นั้น ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 141 บัญญัติว่าในกรณีที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณออกไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ให้ใช้กฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณปีก่อนนั้นไปพลางก่อนนะคะ ประกอบกับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 มาตรา 12 กำหนดว่าในกรณีที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกใช้ไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ให้ใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณที่ล่วงแล้วไปพลางก่อนได้ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกำหนด โดยได้รับอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีแล้ว ดังนั้นเพื่อให้การเบิกจ่ายเงินในปีงบประมาณ 2567 ในระบบ New GF ไม่สะดุดนะคะ กรมบัญชีกลางจึงมีหนังสือเวียนด่วนที่สุดที่กค 0414.3/ว556 ลงวันที่ 20 กันยายน 2566 เรื่องวิธีปฏิบัติในการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ไปพลางก่อนไว้ โดยได้กำหนดรหัสต่างๆในการใช้ตั้งเบิกขบในปีงบประมาณ 2567 ไว้ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 รหัสแหล่งของเงิน 7 หลักนะคะ ให้ขึ้นต้นด้วย 2 หลักท้ายของปีงบประมาณพ.ศ. คือ 67 ตามปกติค่ะ ข้อ 2 รหัสงบประมาณ 20 หลักนะคะ จะใช้เหมือนกับปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อนทุกอย่างค่ะ แต่จะต่างกันแค่หลักที่ 12 นะคะ ย้ำให้น้องๆสังเกตรหัสงบประมาณหลักที่ 12 นะคะ ถ้าเป็นงบ 66 ไปพลางก่อน หลักที่ 12 จะเป็นเลข 7 ค่ะ หรือน้องๆเรียกรายงาน NFMA 55 ดูสถานะเงินงบประมาณได้เลยค่ะ ให้ระบุตามนั้นได้เลยนะคะ โดยสังเกตว่าหลักที่ 12 จะเป็นเลข 7 ค่ะ ข้อ 3 สำหรับรหัสกิจกรรมหลัก 17 หลักนะคะ ให้ใช้เหมือนเดิมกับรหัสของปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อนทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ